ความทุกข์ของประชาชนก็คือความทุกข์ของพระองค์ท่าน คือคือคือไม่ท่านไม่เคยพระองค์ท่านไม่เคยทิ้งประชาชน ความทุกข์ของประชาชนที่อยู่ตรงไหนนะคะ ขอเพียงให้พระองค์ท่านได้รับรู้รับทราบนะคะ คือพระมหากรุณาก็จะไปถึงตรงนั้นทันที
ค่ะ พูดถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า เป็นโรคอุบัติใหม่ แล้วก็เป็น เป็นโรคระบาดที่เป็นวิกฤตการณ์ร่วมของคนทั้งโลก แต่ขณะเดียวกันความเดือดเนื้อร้อนใจความทุกข์ความสูญเสียในเฉพาะประเทศเราเอง บางทีพอเป็นข่าวแล้วก็ โอ้โห พระราชทานความช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว อย่างเช่น โรงเรียนราชวินิต อย่างเช่น
ค่ะ
สะพานถล่มที่ลาดกระบัง นี่คือเรื่องเหล่านี้ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
พระองค์ท่านไม่เคยทรงทอดทิ้ง เรียกว่าทอดพระเนตรเห็นทุกเรื่องทุกอย่างจริงๆนะคะ
ค่ะ ก็ต้องกราบเรียนว่าอย่างที่น้องหนิงพูดถึงโรงเรียนราชวินิตเนี่ยคือแม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุนะคะเล็กๆแต่ขวัญกำลังใจของเด็กเนี่ยที่เขาสูญเสียเพื่อนเนี่ยนะคะ
ค่ะ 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 อืม
คือไม่ใช่แค่พระราชทานในวันที่เกิดเหตุอย่างพระราชทานอาหารนะคะอย่างต่อเนื่องเออใช่ค่ะคือคือคือเด็กๆเนี่ยต้องได้รับกำลังใจเด็กๆต้องมีพลังบวกเด็กๆต้องมีความรู้สึกว่าเขาได้รับการดูแลนะคะคืออย่างน้อยก็มีพระมหากรุณาธิคุณที่ไม่ได้ครั้งเดียวนะคะคือท่านทำของพระองค์ท่านอย่างต่อเนื่องนะคะ
นี่ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือมูลที่ราชประชาเนี่ยก็เรียกว่าจะไปในทุกหนทุกแห่งนะคะคือดูแลลูกหลานเอ่อเอ่อเรียกว่าพี่น้องประชาชนที่ไม่มีโอกาสที่จะได้รับ
ค่ะ ค่ะ
การศึกษาก็มีโรงเรียนราชประชาด้วยนะคะใน
ค่ะโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
ราชประชานุเคราะห์แล้วแล้วก็มูลที่ราชประชานุเคราะห์ก็ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเช่นวันวันนี้เราได้นั่งคุยกันเรื่องพิจิตรเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือแม้ว่าวาตภัยนะคะแม้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่บอกว่าวาตภัยเกิดแล้วก็โรงเรียนได้รับความเสียหายมีผู้ได้รับบาดเจ็บมีคือคนที่ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
วาตภัยที่พิจิตร ค่ะ
สถานที่ของเด็กๆที่เสียหายไปพระองค์ท่านก็พระราชทานทรัพย์ในการซ่อมบำรุงทำเรียกขวัญเรียกกำลังใจ
อืม
คือสิ่งเหล่านี้คือต้องต้องขอกราบเรียนว่าเราต้องไม่ลืมพระมหากรุณาธิคุณไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ใดในโลกที่จะทรงมีพระเมตตาแบบที่ประเทศไทยเรามีนะคะเราต้องสำนึกถึงไม่ใช่แค่ในพระองค์ท่านแต่สืบเนื่องกันมาอย่างเป็นเวลายาวนานคือแผ่นดินไทยที่เป็นปึกแผ่นทุกวันนี้ก็ด้วยการเสียเลือดเสียเนื้อนะคะของพี่น้องคนไทยตลอดจนมีผู้นำก็คือพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ได้ดูแลแผ่นดินมานะคะ
ค่ะ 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 นี่เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในรัชสมัยปัจจุบัน แต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปในสมัย สมเด็จพระบรมชนกนาถของพระองค์ท่านก็คือรัชกาลที่เก้า มาถึงรัชกาลปัจจุบันพระองค์ท่านทรงสืบสานรักษาและต่อยอดจริงๆเลยนะคะ จากสมัยรัชกาลที่เก้า
ค่ะ คือก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องเอ่อกราบเรียนว่าถ้าไปดูพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยคือจะเรียกว่าเกือบจะในทุกเหตุการณ์นะคะที่สำคัญทั้งหมดเนี่ยก็จะมีก็จะโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบพระองค์ท่านเนี่ยซึมซาบพระราชกรณียกิจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือมาตลอด
ตั้งแต่ทรงพระเยาว์เลยนะคะโดยเสด็จตลอด
เรียกว่าตั้งแต่ทรงพระเยาว์ แล้วก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า พระราชปณิธานที่จะปฐมบรมราชโองการพระราชปณิธานของพระองค์ท่านในการที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดเนี่ยคืองานแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยอันนี้เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยโดยแท้
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าคืออย่างที่ได้กราบเรียนนะคะคือได้มีโอกาสเดินทางต่างประเทศหลายหลายประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ก็อ่านข่าวทุกวัน ไปเมืองนอกก็อ่านข่าวเราจะไม่เห็นพระราชกรณียกิจอย่างเฉกเช่นพระมหากษัตริย์ของไทยเลยนะคะคือในทุกในทุกของพี่น้องประชาชนก็คือทุกข์ของพระองค์ท่าน
ค่ะ ค่ะ
คือสัมผัสได้จากสิ่งที่เราเห็นเราได้สัมผัสทุกวันนะคะ
เป็นที่ประจักษ์แล้ว
เป็นที่ประจักษ์ชัดเจน
เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมัยรัชกาลที่เก้า จริงๆพระองค์ท่านมีโครงการ สี่ห้าพัน โครงการ หลายท่านทราบดีอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องน้ำเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในรัชกาลที่เก้า ที่มีจำนวนมากที่สุดในบรรดาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปรากฏว่ารัชกาลปัจจุบันก็ทรงสืบสานเรื่องน้ำอีกนะคะ
ใช่ค่ะ คือก่อนอื่นเนี่ยน้ำคือชีวิตนะคะ
ค่ะ
ถ้าขาดน้ำก็คือไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เราได้จริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าถ้าถ้าประชาชนได้ติดตามข่าวนะคะ อย่างเช่นคลองแม่ข่าอย่างเงี้ยที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องหนิงคงได้ยินข่าวเรื่อยๆ
ค่ะ
คือพระองค์ท่านเนี่ยทำมานานมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คือในการที่จะค่อยๆคืนคลองคืนความสวยงามนะคะ จากพื้นที่ที่เป็นตื้นเขินในวันนี้ก็ขุดลอกให้ลึกขึ้น จากน้ำที่สกปรกมีขยะลอยเต็มวันนี้ก็เป็นน้ำที่ใสสะอาด
ค่ะ
จนกลายเป็นจุด
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นจุดเช็คอินของวัยรุ่นนะคะไปแล้วต้องไปเช็คอินคลองแม่ข่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็คลองแม่ข่าเนี่ยคือผ่านเมืองเชียงใหม่นะคะคือเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะคืนคลอง
<chuckles> ค่ะ อืม
คืนความ สวยงามธรรมชาตินะคะสิ่งแวดล้อมเนี่ยประชาชนก็มีความสุขนะคะคือดังพระราชปณิธานของพระองค์ท่านที่ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดนะคะคือสิ่งใดที่มันทำทำไปแล้วแล้วมันจะไม่ใช่เราก็กลับมาแก้ไขคือไม่ต้องกลัวในสิ่งที่ผิดไปแล้วเราจะแก้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เอ่อ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เอ่อเป็นแนวทางของข้าราชการของพี่น้องประชาชนในการดำเนินชีวิตนะคะคืออะไรที่ผิดเราก็แก้ซะให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนก็ลุกขึ้นมาทำนะคะคือมีจิตอาสา
อืม
มีพี่น้องประชาชน มีภาคีเครือข่ายเข้ามาเนี่ยคือร่วมทำเพื่อที่จะสืบสานอันนี้ก็ไม่ใช่คลองเดียวนะคะ เป็นที่มาที่วันนี้เจ็ดสิบหก
ค่ะ
จังหวัดทั่วประเทศนะคะ ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยสุทธิพงษ์จุลเจริญก็น้อมนำแนวพระราชดำรัสนี้นะคะไปรื้อฟื้นทุกจังหวัด
โอ้ค่ะ
ให้หนึ่งคลองเนี่ยหนึ่งจังหวัดต้องเป็นคลองที่สะอาดของพี่น้องประชาชนนะคะก็คือนำแนวพระราชดำริทั้งหลายที่ทรงได้ทำเนี่ยไปขับเคลื่อนแล้วให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้เกิดความยั่งยืนนะคะมีจิตอาสามีภาคีนะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปทำคลองให้สวยงามเป็นจุดเช็คอินเหมือนทุกจังหวัดเหมือนกับที่เชียงใหม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนนั้นนะคะที่จะมาทำงานทางด้านการสังคมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นนักธุรกิจเวลาน้อยนะคะคือต้องกราบเรียนโดยตรงเลยว่าคือการซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเนี่ยไม่เท่ากับที่เรามาเห็นทำเมื่อเราทำงานสังคม
ค่ะ ณ วันนี้
เออเราทำงานสังคมนะวันนี้เรามีความรู้สึกว่าเหนื่อยนิดนึงนะคะคืออุ้ยเหนื่อยนิดนึงเนี่ยแต่เมื่อเห็นพระองค์ท่านทรงงานแล้วเนี่ยเรียกว่าต้อง เอ่อมีความมานะมีความอดทนเป็นอย่างสูงยิ่งคือได้ตามเสด็จเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีเสด็จพระราชทานปริญญาบัตรของ
อาค่ะ ๆมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศเลย
สถาบันมหาราชภัฏทั่วประเทศนะคะเมื่อสองปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาที่ทรงห่วงใยประชาชนในท่ามกลางของวิกฤตโควิดเนี่ยก็บอกให้พาชาวบ้านไปขายของนะคะขายสินค้าชุมชนขายอาหารขาย ใดๆก็แล้วแต่ที่จะขายในงานรับปริญญาที่ว่าจะขายได้อะนะคะก็พาพี่น้องประชาชนไปไปไปขายของขายดิบขายดีมากก็เป็นสิ่งที่แม้จะเป็นเรื่องที่คนทั่วๆไปมองไม่เห็นแต่ถ้าได้เห็นถึงความสำคัญว่ารายได้นั้นเนี่ยกลับไปดูแลชีวิตของเขาณเวลานั้นซึ่งโควิดเนี่ยออกงานอะไรไม่ได้โอท็อปก็จัดไม่ได้อะไรก็จัดไม่ได้
ในงานรับปริญญาเนี่ยนะคะค่ะๆค่ะ อืม เดือดร้อนกันไปหมด
เดือดร้อนกันไปหมดก็มีพื้นที่ขายของนะคะแล้วยังทรงพระราชทานหนังสือให้กับกลุ่มที่ทำผ้านะคะคือแล้วก็เพื่อให้มีการประวัติการทอผ้ามีเอ่อแล้วก็ยังมีพระราชทานพระราชดำรัสให้กลุ่มให้กำลังใจกลุ่มทอผ้านะคะ
ค่ะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ? ค่ะ
ซึ่งผ้าเนี่ยก็เป็นงานของสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสมเด็จพระสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็คือท่านก็ทรงมุ่งมั่นมากเลยเรื่องผ้าเรื่องโขนนะคะก็เมื่อวานนี้ก็เพิ่งกลับมาจากโขนพระราชทาน
อืม อืม อืม
สำหรับปีนี้เป็น รอบสุดท้ายที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
นครศรีธรรมราช อันนี้ก็สร้างปรากฏการณ์ฮือฮา เพราะว่าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้นำ
อู้มากเลยค่ะ
ร ม โรงมหรสพโขนหลวง คือศาลาเฉลิมกรุง
ใช่ค่ะศาลาเฉลิมกรุงค่ะ
ไปตามภูมิภาค ใช่ไหมคะแล้วก็อย่างที่ภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
โขนปะทะโนราโอ้โฮฮือฮามากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือ โรงมโหรสพหลวงเนี่ยก็บริหารจัดการโดยคุณนฤมลล้อมทองนะคะแล้วก็แล้วก็ร้อยกว่าชีวิต
ค่ะ
ร้อยสอง ชีวิตนะคะแต่สิ่งที่เป็นความอัศจรรย์อย่างที่สุดก็ก็ก็ตกใจเหมือนกัน
ค่ะ
ทุกอำเภอรอบๆอำเภอเมืองเนี่ยฝนตกหมดเลย
ค่ะ
นะคะ แต่บริเวณที่แสดงยกเว้นบริเวณที่แสดงสองวันซ้อน คือวันที่ ยี่สิบสอง คืนวันเสาร์กับคืนวันอาทิตย์คือ ยี่สิบสาม ฝนไม่ตกตรงนี้นะคะไป
เป็นการแสดงกลางแจ้ง
เป็นการแสดงกลางแจ้งคนหมื่นคนนะคะ ประมาณหมื่นคนนะคะ แล้วก็คือนั่งอยู่บริเวณหน้าเด็กๆ แล้วแล้วก็จะมีพื้นที่ถึงเวทีเนี่ยเด็กๆน่าจะประมาณสักสี่ร้อยคนเนี่ยมันนั่งอยู่เต็มนะคะ ข้างหน้าเนี่ยทุกคนก็เต้นเอ่อเป็นหนุมานเต้นเอ่อเป็นรำเป็นโขนนะคะ
เด็ก ๆคงตื่นตาตื่นใจมาก
แล้วเขาก็บอกในชีวิตเขาไม่เคยที่คิดว่าจะได้เห็นอะไรที่สวยงามแบบนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
คือก่อนอื่นเนี่ยคือด้วยด้วยด้วยพระมหากรุณาธิคุณเอกเช่นเดียวกัน อยากให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้ดูโขนซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูง แล้วก็ที่มีพระราชปณิธานที่จะสืบสารงานแห่งองค์พระพันปีหลวง ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยคือเป็นผู้ที่สมเด็จพระพันปีหลวงเป็นผู้ที่เรียกว่ารื้อฟื้นโขนที่หายไปแล้วนะคะหายไปแล้วเลยจากสังคมไทยเนี่ยกลับมา
ค่ะ เรียกว่าท่านฟื้นฟู โขนขึ้นมาให้นิยมค่ะ อืม
ซึ่งเราจะเห็นว่าโขนเนี่ยสนุกนะคะ ดูไปดูมาก็โอ้โหทุกตอนเลยสนุกสนานมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนุมานก็เป็นที่เรียกว่า
เด็ก ๆชอบ
ติดใจของเด็กๆอยากเป็นหนุมานกันหมดเลยตอนนี้นะคะ
<chuckles> ค่ะ